ดวงจันทร์ของเรานั้นช่างเป็นดินแดนที่อ้างว้าง เต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตน้อยใหญ่ และไร้ซึ่งชั้นบรรยากาศใดๆ ที่จะปกป้องรังสีอันตรายจากดวงอาทิตย์ได้มาเป็นระยะเวลาหลายพันล้านปีแล้ว แต่ทว่า
We choose to go to the moon. We choose to go to the moon. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard.
ในช่วงยุค หกสิบ การแข่งขันทางด้านอวกาศที่กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ก็ได้ทำให้เกิดโครงการอพอลโลขององค์การนาซาขึ้นมา ซึ่งได้พิสูจน์เป็นครั้งแรกว่ามนุษย์นั้นสามารถเดินทางท่องไปยังดวงจันทร์และกลับมายังโลกได้อย่างปลอดภัยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ก่อนที่ต่อมารัฐบาลกลางสหรัฐก็ได้มีมติให้ตัดงบประมาณของนาซาลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากผู้คนในรัฐสภาต่างมองว่าการสำรวจดวงจันทร์ด้วยมนุษย์นั้นใช้เงินลงทุนที่มากเกินไป ในขณะที่ประชาชนชาวอเมริกันยังคงมีปัญหาอยู่บนโลกอย่างมากมาย องค์การนาซาจึงได้เปลี่ยนไปให้ความสำคัญกับการส่งมนุษย์ไปปฏิบัติภารกิจที่วงโคจรระดับต่ำของโลกที่มีค่าใช้จ่ายถูกกว่าแทน และเน้นการส่งหุ่นยนต์สำรวจไปยังดาวต่างๆเสียมากกว่า จนกระทั่งเมื่อเวลาล่วงเลยมาจนถึงปี สองพันแปด สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็ได้เกิดขึ้น โดยข้อมูลที่ส่งมาจากยานอวกาศจันทรายานหนึ่งของอินเดีย ซึ่งได้นำอุปกรณ์สำรวจทรัพยากรสินแร่ขององค์การนาซาติดไปยังดวงจันทร์ด้วย ก็ได้ค้นพบสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมุมมองของมนุษย์ต่อดวงจันทร์ไปตลอดกาล ในฐานะความหวังของจุดเริ่มต้นยุคแห่งการสำรวจอวกาศครั้งใหม่ คลิปวิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Blockdit ณ บริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์ ภายใต้ก้นแอ่งหลุมอุกกาบาตที่ไม่เคยมีแสงอาทิตย์ส่องถึงมาเป็นเวลาหลายพันล้านปี ได้ซุกซ่อนสิ่งที่ล้ำค่าต่อมนุษย์เอาไว้อยู่ใต้เงามืดนั้น ลึกลงไปหลายร้อยเมตรจากพื้นผิว ซึ่งนั่นก็คือน้ำแข็ง สารประกอบเคมีธรรมดาที่มนุษย์อย่างเราคุ้นชินกันในชีวิตประจำวันเป็นอย่างดี แต่ถ้าหากเราดูอย่างผิวเผิน น้ำแข็งนี้ก็อาจจะไม่ได้ดูพิเศษเทียบเท่ากับสินแร่หายากประเภทอื่น อย่างเช่น พวกแร่เงินและทองคำเท่าใดนัก อย่างไรก็ตาม น้ำแข็งนั้นก็กลับสามารถนำมาละลายให้กลายเป็นน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ตามปกติแล้ว ค่าใช้จ่ายในการขนส่งสัมภาระไปยังอวกาศนั้น มีราคาแพงมากเสียจนนักบินอวกาศที่ประจำการอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ไอ เอส เอส ในปัจจุบันต่างต้องรีไซเคิลน้ำทุกส่วนให้กลับมาใช้ใหม่ได้อย่างคุ้มค่า ซึ่งรวมไปถึงน้ำปัสสาวะด้วย โดยจรวด Falcon ไนน์ ของ SpaceX ที่ถือว่าเป็นพาหนะขนส่งสัมภาระไปยังอวกาศที่มีราคาถูกที่สุดในโลกนั้น ก็ยังมีราคาตกอยู่ที่กิโลกรัมละ เก้าหมื่นสี่พัน บาทอยู่ดี จึงหมายความว่าหากเราต้องการส่งน้ำปริมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลิตร ซึ่งเป็นปริมาณน้ำที่นักบินอวกาศหนึ่งคนต้องการภายในหนึ่งเดือน เพื่อที่จะดำรงชีพอยู่นั้น ก็จะมีราคาสูงถึง สิบล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาทเลยทีเดียว เนื่องจากมวลราวร้อยละเก้าสิบของตัวจรวดขนส่งนั้น ถูกใช้ไปกับเชื้อเพลิงและเครื่องยนต์ เพื่อที่จะสามารถหนีออกจากแรงโน้มถ่วงของโลกได้ ในขณะที่มวลอีกร้อยละสิบ คือสัมภาระที่เราสามารถขนไปยังอวกาศได้จริงๆ และนอกจากการที่น้ำแข็งบนดวงจันทร์เป็นส่วนสำคัญต่อการดำรงชีพของมนุษย์แล้ว เราก็ยังสามารถแยกธาตุที่มีอยู่ในสารประกอบของน้ำแข็งออกจากกันได้ ซึ่งได้แก่ไฮโดรเจน เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงจรวด และออกซิเจน เพื่อใช้ในการสันดาปกับไฮโดรเจนอีกทีหนึ่ง มิหนำซ้ำ ถ้าหากเราสามารถสร้างฐานปล่อยจรวดบนดวงจันทร์ได้ จรวดที่จะทะยานออกจากดวงจันทร์จะใช้มวลเพียงแค่ร้อยละห้าสิบสำหรับเชื้อเพลิงเพียงเท่านั้น เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์นั้นต่ำเพียงแค่หนึ่งในหกเท่าของโลก ซึ่งหมายความว่าจะมีพื้นที่บรรจุสัมภาระอีกครึ่งหนึ่งเหลืออยู่ ราคาค่าขนส่งจึงต่ำลงตามไปด้วย ความเป็นไปได้ของการสำรวจดาวอังคารและดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไปในระบบสุริยะชั้นนอก จึงกลายเป็นเรื่องที่มีความสมเหตุสมผลทางด้านเศรษฐกิจขึ้นมาในทันที
We need a human presence on and around the moon, and we need a human presence going all the way to Mars. That's the objective.
ในปี สองพันสิบแปด ผู้อำนวยการนาซ่า จิม ไบรเดนสไตน์ ได้ออกมาประกาศเปิดตัวโครงการอาร์ทิมิสอย่างยิ่งใหญ่ โดยโครงการอาร์ทิมิสนี้จะไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงการที่จะส่งมนุษย์ไปปักธงบนดวงจันทร์แล้วกลับมายังโลกอีกแล้ว แต่จะเป็นโครงการตั้งถิ่นฐานระยะยาว ซึ่งคล้ายกับการที่เรามีนักบินอวกาศสลับสับเปลี่ยนขึ้นไปประจำการอยู่ที่สถานีอวกาศนานาชาติตลอดเวลา และในขณะเดียวกันนี้เอง นาซ่าก็เริ่มทำสนธิสัญญาข้อตกลงอาร์ทิมิสกับนานาประเทศมากกว่า ยี่สิบสาม ประเทศทั่วโลก ควบคู่กันไปด้วย ในด้านการแบ่งปันข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ และช่วยเหลือการตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์ ในฐานะสถานที่ที่ทดสอบเทคโนโลยีของมนุษยชาติ เพราะถ้าหากเราอยากไปตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร ที่อยู่ห่างจากโลกออกไปราว แปดสิบห้า ล้านกิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ แปด เดือนในปัจจุบันแล้วล่ะก็ เราก็ต้องอยู่อาศัยบนดวงจันทร์ที่อยู่ใกล้กว่าให้ได้เสียก่อน เราจึงอาจกล่าวได้ว่า การค้นพบน้ำแข็งบนดวงจันทร์โดยยานจันทรายานหนึ่งของอินเดียเมื่อปี สองพันแปด นั้น เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ดวงจันทร์กลายเป็นสถานที่ทดสอบเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือฐานที่มั่นของมนุษยชาติบนดาวดวงอื่นเป็นครั้งแรก เพื่อที่จะนำพาเราไปสู่ดินแดนที่ไกลออกไปอีกมากมาย โดยเราสามารถจำแนกความแตกต่างระหว่างยุคโครงการอพอลโล และโครงการอาร์ทิมิสได้ตามหลักการการตั้งอาณานิคมสามขั้นได้ดังนี้ หนึ่ง พิสูจน์ว่าดินแดนนั้นสามารถไปเยือนและกลับมาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งก็คือเป้าหมายของโครงการอพอลโล สอง เริ่มมีการตั้งถิ่นฐานส่งคนไปอยู่เป็นระยะเวลานาน แต่ก็ยังคงต้องการความช่วยเหลือจากดาวเคราะห์บ้านเกิดอยู่ อันเป็นแผนการของโครงการอาร์ทิมิสที่เราวางไว้ในปัจจุบัน ซึ่งทางองค์การนาซาและชาติพันธมิตรจะเริ่มก่อสร้างฐานบนพื้นผิวดวงจันทร์ในภารกิจอาร์ทิมิส แปด ช่วงปี สองพันสามสิบ และขั้นตอนที่สาม ก็คือการทำให้ดวงจันทร์กลายสภาพเป็นอาณานิคมโดยสมบูรณ์ ซึ่งหมายความว่าฐานบนดวงจันทร์จะสามารถผลิตอาหาร น้ำ และอุปกรณ์ต่างๆ ได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องการทรัพยากรจากโลกอีกต่อไป ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดขึ้นบนดวงจันทร์ภายในศตวรรษถัดไป หากโครงการอาร์ทิมิสสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นตามการตั้งอาณานิคมสามขั้นตอนนี้ หนึ่งในอุตสาหกรรมแรกๆที่จะเกิดขึ้นก็คือการถลุงแร่โลหะหายากที่มีอยู่ทั่วพื้นผิวดวงจันทร์ โดยเฉพาะแร่ไทเทเนียม แร่ธาตุที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์ในปริมาณที่มากกว่าบนโลกหลายเท่าตัว ไม่เหมือนกับก้อนน้ำแข็งที่กระจุกตัวอยู่เพียงบริเวณขั้วใต้เท่านั้น ซึ่งแร่ไทเทเนียมนี้มีความจำเป็นต่ออุตสาหกรรมการบินอวกาศ หรือ Aerospace Industry เป็นอย่างมาก ในการสร้างชิ้นส่วนเครื่องยนต์และโครงสร้างของยานพาหนะต่างๆ โดยคิดเป็นความต้องการมากกว่าร้อยละห้าสิบ จากอุตสาหกรรมประเภทอื่นบนโลกทั้งหมด เนื่องจากแร่ไทเทเนียมนี้มีความแข็งแรงมาก ในขณะที่มีน้ำหนักเบาอย่างเหลือเชื่อ อีกทั้งไม่ว่ามนุษย์อย่างเราจะไปถลุงแร่ประเภทไหนบนดวงจันทร์ เราก็จะได้อนุภาคของธาตุฮีเลียมสามติดไม้ติดมือกลับมาเป็นผลพลอยได้อยู่เสมอ ซึ่งอาจสามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันในอนาคตได้ อย่างไรก็ดี เทคโนโลยีการถลุงแร่ของเราในปัจจุบันก็ยังคงมีข้อจำกัดอยู่ จากการที่ต้องอาศัยน้ำปริมาณมากมาเป็นตัวช่วยในกระบวนการทำเหมือง ซึ่งมักก่อให้เกิดมลพิษตามมา ทั้งๆที่บนพื้นผิวดวงจันทร์นั้น น้ำกลับถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่า วิธีการใช้น้ำทำเหมืองแบบดั้งเดิมจึงอาจไม่มีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องพัฒนาเทคโนโลยีถลุงแร่ที่ใช้น้ำน้อยลง หรือไม่ก็หลีกเลี่ยงการใช้น้ำเป็นตัวช่วยขึ้นมาใหม่อย่างแน่นอน ซึ่งเทคโนโลยีอวกาศใหม่ๆนี้ก็อาจได้รับการประยุกต์นำกลับมาใช้บนโลกเพื่อลดมลพิษที่เกิดขึ้นจากการทำเหมืองก็ได้ และเมื่อเรารู้วิธีการนำทรัพยากรบนดวงจันทร์มาใช้แล้ว องค์ความรู้ที่จำเป็นต่อมาก็คือเทคโนโลยีการก่อสร้าง โดยใช้วัสดุที่มีอยู่เดิมบนดวงจันทร์ หรือที่เรียกว่า In situ Resource Utilization เนื่องจากสาเหตุที่กล่าวไปข้างต้นว่าค่าขนส่งสัมภาระมาจากโลกนั้นมีราคาแพง โดยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา องค์การนาซาก็ได้ทุ่มทุนมากกว่า สองพัน ล้านบาทให้กับบริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า ไอคอน ในโครงการโอลิมปัส เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีก่อสร้างด้วยเครื่องพิมพ์สามมิติที่สามารถใช้งานได้บนดวงจันทร์ ซึ่งนาซาเชื่อว่าเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์สามมิติจะเป็นอนาคตของการก่อสร้างนอกโลก จึงมีความเป็นไปได้สูงเช่นกันที่บริษัทไอคอนจะได้รับสัญญาการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานบนดวงจันทร์จากนาซา ทั้งสัญญาการก่อสร้างฐานลงจอดยานอวกาศ ถนนหนทาง และที่อยู่อาศัยของนักบินอวกาศบริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์ โดยทางนาซาก็ยังได้เลือกทำเล สิบสาม แห่งคร่าวๆบริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์ไว้แล้ว ซึ่งเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตที่อุดมไปด้วยน้ำแข็งภายใต้เงามืดอยู่เต็มไปหมด แต่ทว่าถึงแม้ว่านาซาจะวางแผนการตั้งถิ่นฐานมาดีแค่ไหน พื้นที่บริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์นั้น ก็ยังเป็นดินแดนลี้ลับสำหรับเราอยู่ดี เพราะหลุมอุกกาบาตที่เราอาจมองว่าตื้นเขินจากอวกาศนั้น ก็กลับมีความลึกหลายกิโลเมตร ถึงขนาดที่ว่าหลุมอุกกาบาตบางแห่งสามารถบรรจุภูเขาเอเวอเรสต์เอาไว้ข้างในได้ทั้งลูกได้เลยด้วยซ้ำ ทำให้ทางองค์การนาซามีความคิดที่จะสร้างระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi ขึ้นมาบนดวงจันทร์ แทนที่จะใช้สัญญาณคลื่นวิทยุแบบเดิม เพื่อที่จะใช้ติดต่อสื่อสารกับนักบินอวกาศ กรณีที่เกิดเหตุขัดข้องในจุดที่สัญญาณวิทยุจากบนโลกเข้าไปไม่ถึง จนกระทั่งเมื่อโครงการสาธารณูปโภคพื้นฐานบนดวงจันทร์ได้รับการก่อสร้างโดยสมบูรณ์แล้ว ความน่าตื่นตาตื่นใจทางด้านการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างทางวิทยาศาสตร์ ก็จะเริ่มตามมาอย่างที่เราคาดไม่ถึง จากความจริงที่ว่าแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์นั้นมีน้อยกว่าโลก การก่อสร้างจึงสามารถดำเนินไปได้อย่างง่ายกว่า และใช้โครงสร้างที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงน้อยกว่าได้ อย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หน่วยงานทางวิทยาศาสตร์หนึ่งขององค์การนาซาได้เสนอโครงการสุดทะเยอทะยานในการสร้างกล้องโทรทัศน์วิทยุ ณ ด้านไกลของดวงจันทร์ เพราะว่าด้านไกลของดวงจันทร์นั้นจะหันหน้าออกจากโลกของเราอยู่เสมอ ทำให้ไม่มีแสงสะท้อนรบกวนใดๆเข้ามาในกล้องเลย ในขณะที่สภาพแวดล้อมอันไร้ซึ่งชั้นบรรยากาศของดวงจันทร์นั้น ก็จะยิ่งช่วยให้เซ็นเซอร์ของกล้องสามารถจับภาพอันคมชัดในระดับที่กล้องโทรทัศน์บนโลกไม่สามารถทำได้ และถ้ายิ่งมีการสร้างฐานปล่อยบนดวงจันทร์เพื่อแลกเปลี่ยนทรัพยากรบนโลกอย่างต่อเนื่องแล้วล่ะก็ ในอนาคต ดวงจันทร์ก็จะกลายเป็นศูนย์กลางกิจกรรมและเศรษฐกิจในระดับที่เราคาดไม่ถึงในปัจจุบัน อุตสาหกรรมหนักมากมายที่ก่อให้เกิดมลพิษบนโลก ก็อาจถูกย้ายไปยังดวงจันทร์ทั้งหมด ซึ่งก็จะก่อให้เกิดหน้าที่การงานมากมายขึ้นตามไปอีกด้วย ดวงจันทร์ก็จะไม่ใช่สถานที่ที่มีแต่นักบินอวกาศเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป ทั้งวิศวกร นักธุรกิจ หรือแม้แต่ชาวนา ก็อาจได้ไปอาศัยอยู่บนดวงจันทร์ในอนาคตอันใกล้ เพื่อรองรับชุมชนที่กำลังเติบโตขยายใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเมื่อประชากรบนดวงจันทร์เริ่มขยายตัวไปถึงจุดจุดหนึ่ง ดวงจันทร์ก็จะไม่ใช่สถานที่ทำงานเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นบ้าน กลายเป็นที่อยู่อาศัย กลายเป็นสถานที่หล่อเลี้ยงครอบครัวใช้ชีวิตใหม่ๆของอาณานิคมในอนาคต ไม่แน่ สักวันหนึ่ง ท่ามกลางท้องฟ้ายามราตรีบนโลก เราก็อาจจะเห็นแสงไฟของเมืองระยิบระยับที่ส่องสว่างอยู่ทั่วพื้นผิวของดวงจันทร์ ในฐานะก้าวแรกของมนุษยชาติสู่ดวงดาว
We have lingered long enough on the shores of the cosmic ocean. We are ready at last to set sail for the stars.
ยินดีต้อนรับสู่ยุคอาร์ทิมิส โดยคุณสามารถติดตามข่าวสารใหม่ๆทางด้านอวกาศแบบนี้เพิ่มเติมได้ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Blockdit ที่ได้รวบรวมนักเล่าเรื่องไว้อย่างมากมาย เพื่อมอบบทความสาระความรู้ดีๆฉบับย่อยง่ายสำหรับผู้ใฝ่รู้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ เศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ หรือถ้าคุณอยากเป็นนักเล่าเรื่องราวเหมือนกับเรา Blockdit ก็เปิดให้ทุกคนได้เข้ามาเป็นนักเขียนพร้อมกับสร้างรายได้ ซึ่งคุณสามารถดาวน์โหลด Blockdit ได้ที่ Play Store และ App Store ได้แล้ววันนี้ พวกเรา SPACETH แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป